จอโค้ง MSI มีลำโพงในจอด้วยบอกเลยครับว่าโคตรเฟี้ยวครับเซตนี้ทั้งเซตครับจบไปในงบ 35,500 บาทเท่านั้น เป็นราคาเครื่องพร้อมหน้าจอเลย แต่ถ้าใครมีจออยู่แล้ว คุณไม่ต้องเอาจอหล่อๆของผมไปก็ได้ครับ คุณซื้อไปแต่เครื่องนี้พอครับ 29,990 บาทครับ 29,990 ครับ อยู่กับเคส Tsunami Maca ครับ ด้านข้างตัดไฟอย่างนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะ ด้วยการกดปุ่มด้านบนมันจะเขียนปุ่มว่า RGB นะครับ นี่ครับไฟด้านหน้าเป็นอย่างนี้ฮะ หล่อเฟี้ยวครับ ไม่รู้เฟี้ยวไปไหนอ่ะโอเค ผมค้างไว้ที่สีนี้ก็แล้วกัน กดค้างไว้ 4 วิเนี่ยมันจะปิดไฟได้ด้วย โดยที่พัดลมยังทำงานอยู่นะครับ ฝาข้างข้างนี้ก็มีฝาปิดให้นะ ไม่ได้เปลือยให้นะครับผมอ่ะโอเค สเปคในเครื่องนี้ครับ i5 12400F ครับ 6 core 12 thread Turbo 4.4 ครับ แรมเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Viper Gaming ครับ การ์ดจอครับ GeForce RTX 2060 Plus 12 GB GDDR6 ครับ จาก Galax 2 พัดลมด้านใต้สวยๆ อย่างนี้ Power Supply Aerocool 600 วัตต์นะครับ ตามนี้แล้วก็ชุดน้ำจากซึนามิครับ สายถักสวยๆ อย่างนี้เลยเป็นสีขาวนะ หรือจะเลือกเป็นสีดำก็ได้นะชุดน้ำ 240 มม ครับหม้อน้ำอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผม M.2 NVMe ครับ 256 GB ใครคิดว่าไม่พอเพิ่มเติมได้นะ เมมบอร์ดเป็น H610M จาก BioStar นั่นเองนะครับ จบไปในงบ 29,990 บาท แต่ถ้าใครเอาพร้อมจอด้วยนะครับ ก็ราคาจะจบที่ 35,500 บาทเท่านั้น จอก็เป็น MSI โค้ง 24 นิ้ว Full HD 75 Hz ครับ เป็นจอ curve มีลำโพงในจอด้วย เปิดเสียงให้เพื่อนๆฟังนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังนะ ลำโพงอยู่ตรงไหนวะนะเล่นต่อเลยครับ ประมาณนี้ก็เสียงก็ประมาณนึง มันก็ลำโพงในจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจอตัวไหนมันก็ไม่ได้ดีมากนักหรอกนะครับ พูดกันตามตรงอะนะแล้วก็จริง ๆ แล้วเราต้องมีหูฟังในการเล่น หรือว่าอาจจะมีลำโพงแยกในการเล่นนั่นเอง ดังนั้นแล้วชุดนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเล่นได้ทุกเกม อันนี้test Apex ปรับสุดเนี่ย frame rate ก็ตันแล้วที่ 144 frame rate นั่นเองนะครับปรับสุดที่ Full HD นะครับผมก็จบแน่นอนครับที่เซตนี้เล่นได้ทุกเกม แล้วก็เรื่องการทำงานตัดต่อออกแบบไม่ว่าจะเป็น AutoCAD Premiere Pro หรือว่าจะเป็นพวก Sony Vegas อะไรเงี้ยทำได้อย่างสบายๆที่เครื่องนี้render แบบเร็วๆ แน่นอนนะครับ ฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีครับแล้วก็ดูแลหลังการขายจาก BossPC 3 ปีเต็มนะครับมีอะไรก็ปรึกษาที่แอดมินใครสนใจคอมพิวเตอร์ก็ติดต่อมาที่แอดมินในแฟนเพจได้เลย ทั้งติดตามได้ทั้งใน YouTube นะครับใน Shopee แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้ช่องทางการติดต่อก็เยอะแยะมากมายนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับ จากร้าน BossPC ครับ